君の虜になって
สวัสดีค่ะ กินอยู่กับปากจากอยู่กับเบิร์ดวันนี้ป้าเบิร์ดอยากทำแพ็กเกจของไดฟูกุนุ่มนิ่ม เลยมาหาซื้อที่ร้านเบเกอรี่นะคะ จะเห็นว่าของเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลย เราได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีพาสเทลสามสี เราไปแกะดูที่บ้านกันเลย
いつかこの夢は
ถึงบ้านแล้วค่ะ เราจะมาประกอบกล่องขึ้นก่อนเลยนะคะ
毛が揺れる街角。
ไดฟูกุของเราจะมีสี่รสนะคะ รสแรกจะเป็นรสช็อกโกแลตซึ่งอร่อยมาก รสที่สองเป็นรสชาเขียวผงมัทฉะแท้นะคะ ส่วนรสที่สามจะเป็นรสถั่วแดง รสที่สี่เป็นรสใหม่นะคะ เป็นรสมันม่วง เราจะมาแพ็คแบบสามกล่องนะคะ พอดีลูกค้าสั่งแบบสามกล่องเราเลยมาแพ็คให้ดูค่ะ เดี๋ยวป้าเบิร์ดจะสาธิตการแกะขนมไดฟูกุนุ่มนิ่มนะคะ จะเห็นว่าเราต้องแรปพลาสติกถนอมอาหารอย่างดีนะคะ เพราะเราใส่ใจถึงความสะอาดและความสดใหม่ของขนมค่ะ ถึงเวลากินไดฟูกุนุ่มนิ่มของเรานะคะซูซานจะเลือกเป็นรสช็อกโกแลตส่วนป้าเบิร์ดเลือกถั่วแดง อร่อยหอมนุ่มหนึบหนับสุดๆไปเลย
潮騒に包まれたいね。